ธงชัยประสงค์สันติในวัย หกสิบเอ็ด ปี เริ่มต้นทำงานในวงการภาพยนตร์จากเรื่องลูกอีสานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รับบทเป็นบักกาด โดยการชักชวนของคณิตคุณาวุฒิซึ่งเป็นลูกชายของวิจิตรคุณาวุฒิผู้กำกับ ได้ให้โอกาสเขาได้เรียนรู้การทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง ลูกอีสานได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในหนังไทยที่ดีที่สุด จากนั้นธงชัยยังได้รับโอกาสจากวิจิตรคุณาวุฒิให้แสดงภาพยนตร์เรื่องถัดมาคือ ผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก่อนที่เขาจะกลายเป็นนักแสดงภาพยนตร์ ที่มีผลงานโดดเด่นตามมาอีกหลายเรื่อง ธงชัยประสงค์สันติเป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา เป็นที่รู้จักในหลายบทบาทหน้าที่ ทั้งนักร้อง นักแสดง พิธีกร ผู้กำกับ และผู้จัดละคร ซึ่งยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เคยออกผลงานเพลงอัลบั้มชุด อ๋อเหรอ สังกัดไนท์สปอร์ต แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ก่อนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกวงสามโทน ซึ่งวงนี้ประกอบไปด้วยธงชัยประสงค์สันติ ธงชัยสามโทน วิทยาเจตภัย ถนอมสามโทน และสุธีชัยชาญนุกูล บุ๋มบิ๋มสามโทน เขาได้ออกอัลบั้มร่วมกับสมาชิกในวงทุกอัลบั้ม และยังมีผลงานอีกมากมาย ทั้งการแสดงพิธีกรผู้กำกับ และในปัจจุบันนี้เป็นผู้บริหารบริษัทพอดีคำ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ธงชัยประสงค์สันติจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบุญวัฒนา เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งวงศิลาสามโทน ยังมีผลงานครั้งแรกเป็นตัวประกอบ หลังจากนั้นก็ได้ขยับมาเป็นนักแสดงหลัก มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาจากบทไอ้ใบ คู่กับไอ้ซ่ากฤษสุภมงคล ในกลิ่นสีและกาวแป้งทั้งสองภาค หลังจากนั้นก็โด่งดังต่อเนื่องจากภาพยนตร์ชุดบ้านผีปอบ และได้รับการชักชวนจากประภาสชนสรานนท์แห่งคีตาเรคคอร์ด ให้มาออกอัลบั้มเพลงชุดในนามสามโทน พอยุติวงสามโทน ก็มารับงานแสดงต่อเนื่องเรื่อยมา เป็นนักแสดง เป็นผู้กำกับเป็นพิธีกร สถานภาพสมรส กับมณีรัตน์ประสงค์สันติ หรือมณีรัตน์วัยวุฒิ มีบุตรธิดาด้วยกันสามคน ติดตามผลงานของพี่เขาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ธงชัยประสงค์สันติ วันนี้ก็ยังโลดแล่นอยู่บนโลกบันเทิง มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ขอได้รับความขอบคุณจากแอดมิน ช่วยกดไลค์กดแชร์ได้ตามโอกาส จะได้ไม่พลาดข่าวครั้งใหม่ต่อไป กดติดตามไว้นะขอรับ วันนี้จากลาโชคดี สวัสดีครับ